สวัสดีครับพี่น้องครับ ขุมทรัพย์ฟาร์ม Channel ครับพี่น้องมื้อนี้ครับผมชัปปี้ในหอยสายบันเทิงครับ เป็นวันหยุดนะครับบางเว้นจากภารกิจมื้อนี้ที่ พาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ่งวิธีการย้ายโอ่งสไตล์สายบันเทิงนะครับ สายกากๆนะครับมื้อนี้สิพากันย้ายโอ่งครับคันย้ายบ่ได้ก็ดิงอนบักจกใส่เลยครับ อันนี้เป็นโอ่งพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่านะครับ ที่แรกก็ที่ทุบมันแตกแล้วพี่น้องพอดีพอกับพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าเรามาก่อนนะครับ วันนี้ทำทาตัวมันแตกแน่กับว่าท่านนะ เดี๋ยวมื้อนี้นะครับสิพาตามติดวิธีการย้ายโอ่งครับ ย้ายแบบใดครับให้โอ่งบ่แตกครับ เดี๋ยวตามผมมาครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งครับ
อันนี้เป็นการเอารถไถมาย้ายโอ่งนะคะ อันนี้กำลังนะคะ คนงาน ผู้จัดการใหญ่
เบาเบาเบา เย็บเย็บ
อีกหน่อยหนึ่ง
เย็บ ว่า
อีกหน่อยหนึ่ง
มันบ่มีจังหวะเดียวเลยตา
เอาเดียง
มาลงมาช่วยกันก่อน มาลง
ว่าจำแล้ว
นี่นะเราคนมาช่วยกัน
ตามลงมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเลยว่างหาไว้มาเลยบัดนี้
ถอยหลังขึ้นบ่
อ๋อ มาทุบกัน
กำลังหยักครับ
เดี๋ยว
ซ้ำนี่สิ
เอามา
เอามัดเพื่อน
เอา
เริ่ม
ไม่ ตัวเงี้ย เอา เอา
เรียบร้อย
เอามันก็ต่ำตัวนี้มันก็ติดแล้ว
เอานั่นก็ได้
เครื่องมันติดต่ำไหม
เอาไหม เอาอีก ไม่ได้ไม่ได้
ต่ำ
300ได้ได้จ้า มา300
สามหน่วยสี่หน่วยแล้ว
เอาโอ่งขึ้นรถเป็นเสร็จพิธีนะคะบัดนี้เฮาสิเอาไปลง เฮาสิเอาไปลงอยู่สวนนะจ๊ะบัดนี้นี่
ฮะ
เดี๋ยวทำการมัดก่อน
เอาขาวเอาขาวเอาขาวมานี่
สับลงไปทางไหน ผู้ไหว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้วครับ
เอาไปทางห้วยเอาไปห้วยสิ
เอาไปหน้าก่อน
มันน่าบ่เดียว
เดี๋ยวทำการมัด
คุณแล้วมึงเถียงหน้าคุณแล้ว
อย่างน้ำมันค่านั่นนี่
ข้ามเลย
ค่าหักไม่
ตอนนี้ขั้นตอนกำลังมัดโอ่งนะคะ
เขาเป็นยังดอกเขาคอยไปเอาตัว
ครับพี่น้องครับหลังจากที่เขา โอ่งขึ้นรถแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาตามติดวิถีชีวิตของสร้างฟาร์มครับนี่ครับ สร้างฟาร์มครับขายอุ้งครับ มื้อนี้นะครับเดี๋ยวขนโอ่งไปไว้หน้านะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะครับว่าเรามีวิธีการจังไดนะครับในการขนโอ่งแล้วก็มีทริคจังไดนะครับ มีอย่างแน่ที่ต้องควรระวังนะครับอันนี้เป็นประสบการณ์ที่สิเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับ ไป เอ้าเตรียมตัวด้วยราชรถของเฮา ล็อกไว้ล็อกไว้ ล็อกหางกันไว้ เห็นบ่ล็อกหางกันไว้ดึงตัวนั้นขึ้นมา โมแมนโมแมน ครับพี่น้องครับกลับมาหอดหมองแล้วนะครับ เข้าใหญ่ออกจากในบ้านนะครับมาหอดหน้านี่ระยะทางก็ประมาณจาก300 เมตรนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ที่เอาลงไปมุมนี้นะครับเนี่ยหมองป้าเกษตรนี่นะครับ ตอนนี้สร้างฟาร์มแล้วก็ลำเลียงโอ่งมาแล้วนะครับ มาเรื่อยๆแบบนี้ครับเรื่อยๆคือรถแก้โอ่งนี่นะครับ มุมนี้
ไม่แท้กว่า
ถอยดักเขาหาป้าเกษตร
เอานาเขาพักเกษตร
ถอยดัก
ถอยดัก
แม่นถอยดักเขาป้าเกษตร นี่ครับเดี๋ยวผมก็จะมาสาธิตวิธีการลงโอ่งนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ้งนะครับก็เป็นการสิ้นสุดนะครับ แล้วเดี๋ยวมาขมวดไทยอย่างหนึ่งนะครับว่า มันมีทริคจังใดนะครับแล้วก็อีกอย่างแน่ที่ต้องควรระวังนะครับ สำหรับผู้ที่อยากลองใส่วิธีนี้นะครับ ตรงไปตรงไปตรงไป เลี้ยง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  เลี้ยง เลี้ยงเลี้ยง โอ้ วาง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  เอามัดอ้อมเทปตัวผักเกษตรขึ้นเบิดเลยครับ
จ้างเอาโอ่งมาให้นะ
ฮะ เว้ย จ้างพบัตรรถ วงขันน้อยใหญ่แต่แถวเขาอยากยกเดี๋ยวยันแค่หางรถ ข้านสมความให้อีก มาใส่ขอเลยตามที่รถเพิ่ม ดูว่ะ เสียป่ะวะ ไปตามไปยัง ฟังไว้ครับฟังไว้ เฮ้ย
นี่บ่อ้อม
ขึ้นขึ้นขึ้น ไปไหม
ไปแล้ว
เอา งานคือบ่หมื่น ไปขึ้นรถ ต้องพอไปต้อง
โอ้ยพร้อมแล้ว
เอาได้ พอ เอาไปเลยไปเลยไปเลย นั่น แก้ว เดินหน้าไป เอาเสียร้อนเลยครับบัดนี้ เคียงครับให้ท่าน เคียงครับ ครับกะ เรียบร้อยนะครับการย้ายวงเอาคืนเอาลงง่ายๆนะครับพี่น้อง เอาแบบวิธีบ้านๆเท่านี้นะครับแต่ว่าแบบที่นี่แนวที่ต้องระวังนะครับพี่น้อง โอ่งน้อยนี่นะครับเป็นโอ่งขนาดกลางนะครับเป็นโอ่งปูนขนาดกลาง น้ำหนักโดยประมาณก็อยู่ประมาณจาก300กิโลนะครับ ก็พอยกได้อยู่นะครับแต่ว่าขันหนักกว่านั้นก็บ่แนะนำนะครับเดี๋ยวมันจะแพ้หางนะครับแพ้หางรถไถ นะครับ แต่อันที่สองนะครับ อันที่สองเวลาว่างนะครับพยายามให้มันเกลี้ยงๆนะครับ ให้มัน balance ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยว มันสิแพ้หูตัวนี้นะครับ ข้างใดข้างหนึ่งเนาะ ประการที่สามนะครับพี่น้องเวลาเรียนนะครับ เวลาเรียนพยายามเรียนให้มัน อย่าให้มันยมนะครับเพราะว่าน้ำหนักมันท่วงอยู่ปลายนะครับ เรื่องน้ำหนักมันก็บ่หนักซ้ำหางเขาดอกนะครับบ่หนักซ้ำหางที่หางหาเขานะครับแต่ว่า ย่ามันยมนะครับมันโยกนะครับเพราะว่า ม้วนมันอยู่ข้างนอกเนาะมัน ก็มีปัญหาเกี่ยวกับพวกระบบไฮดรอลิกเขานำนะครับเวลามันเกิด shock load ตัวนี้เวลามันโยกนะครับย่ำเรียนไป แล้วก็คันเป็นไปได้นะครับ อันพี่น้องสิยกอีหลีนะครับ ยกไกลๆเนาะของผมว่ามันบ่ไกลประมาณจาก300เมตรเนี่ยผมว่ามันบ่ไกลเอ้ยบ่ไกลนะครับแต่ว่าคันผู้สิยกไกลๆนะครับผมแนะนำให้เอารอบ พยุงซอยนะครับ พยุงตัวนี้ใส่ขั้นตัวหลังคาไว้จักหน่อยนะครับ เพื่อบ่ให้เวลา มันกระดกมันโยกมันสิมีปัญหาเกี่ยวกับตัวเกียร์ยกหางเฮานะครับ อันนี้ฝากเปลี่ยนแนวทางนะครับแล้วก็เป็น แนวที่ต้องระวังนะครับ ส่วนอันนี้บ่แม่นไอเดียผมนะครับ ผมเป็นคนคิดนะครับมีคุณพ่อนะครับเพิ่นมีประสบการณ์มัน เว้าสู่ฟังนะครับก็เลยไปยืมเพิ่นมาใส่ ก็รู้สึกมันใช้ง่ายอีหลีนะครับรีวิวนี่บ่เป็นความคิดเจ้าของนะครับเป็นความคิดเพื่อนนะครับ วันนี้นะครับก็ การย้ายโอ่งนะครับ ก็มีส่ำนี้ก่อนนะครับสำหรับช่องขุมทรัพย์ฟาร์มนะครับจังใดกันผู้ใด ถูกใจนะครับผู้ใดมักนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับ แล้วก็ขอบคุณทีมงานนะครับนายสร้างฟาร์มนะครับ เมื่อคืนนี่ดอกเหมยกินตาครับหัวกระตื้นครับ กับมื้อนี้ก็ได้มาใส่แห้งครับแบกโอ่งครับ สำหรับมื้อนี้นะครับก็ขอ จากไปด้วย นี่แหละครับ ป่าเขาที่กำลังสีออกห่วงนะครับ เขียวขจีนะครับของบ้านใส่ไก่ผู้ใดว่างๆก็มายามกันนะครับ มาเยี่ยมมายามกันได้นะครับบ้านห้วยไสไก่นะครับ ตำบลยังก่อนคือ ตำบลท่าศาลานะครับอำเภอมันจาจังหวัดขอนแก่นนะครับ ขุมทรัพย์ฟาร์ม Channel นะครับมื้อนี้ก็ สิลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ หิวข้าวแล้วไปหากินข้าวก่อนครับสวัสดีครับ